ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบิ๊ก เทรกเตอร์ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ คูโบต้า L5108 ครับ L51 เทอร์โบครับผม จอห์นเดียร์ 5045D นะครับ แล้วก็คูโบต้า L3608 ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรอบเครื่องนะครับผม ไผสิเดินรอบเครื่องนี่ ไผจะเดินนิ่มกว่ากันครับ สำหรับสามรุ่นสองค่ายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบเครื่องว่าไผจะนิ่มๆ ครับ แต่ว่าก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าอันนี้เป็นงานจ้างเนาะ นะครับ เจ้าของไฮ่เขาจ้างมายกร่อง แต่ว่าคือจั่งพี่น้องเห็นแหละครับ หญ้ามันหลายนะครับ ยกร่องก็เลยมันก็บ่ผ่านครับ ว่าจั่งใดล่ะ แนวเฮารับจ้างเนาะ เอาตามเพิ่นสั่งครับ มันก็บ่กลบดอกครับ ถามว่ามันกลบบ่ มันก็แนวไฮ่บ่ไถเนาะ ตีนกับแก้หญ้าพวกอันนี้มันก็หลายครับ นี่ มันก็สิเหลือจั่งซี้ รุ่นนี้บ่ต้องฉีดยาคุมครับ ปลูกแล้วปุ๊บดูดซึมใส่เลย <laughs> ตายฮอดมันครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งตอนขากลับครับพี่น้องครับ โอ้ แต่ว่ายอมเจ้าของไฮ่คือกันนะครับ ผมก็บอกเพิ่นไถอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ไถเนาะ เขาเจ้าบ่เคยเฮ็ดไฮ่คือว่าล่ะครับ ยกไว้ครับพี่น้องครับ เพราะว่ามื้ออื่นใส่มันเจ้าของก็ พื้นที่ตรงนี้ 18 ไร่นะครับผม กะว่าจัก 3 ทุ่มจะแล้วบ่ สามคันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลงนะครับ ไฮ่กะแปนครับ ค่อนข้างแปน ต้นไม้กะมีส่ำที่เห็นนี่ครับผม สามสี่ต้น นอกนั้นเมืองพุ้นกะแปนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งการทำงานครับของรถแต่ละคันครับผม ว่าจะรอบเครื่องของแต่ละคันเนาะ ต่างกำลังต่างแรงม้านะครับ ค่ายใดจะเครื่องจะเดินนิ่มกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ คูโบต้ากะ ที่มานี่เป็น L3608 นะครับผม รอบเครื่องก็น่าจะอยู่ประมาณ 1,500 1,600 ครับ คิดว่านะ หรืออาจจะฟังจากเสียงเครื่องนี่บ่ต่ำกว่า 1,800 ครับพี่น้อง เป็นรุ่นที่โคตรประหยัดน้ำมันครับ สำหรับ L3608 นะครับ 600 เต็มถังครับ น้ำมัน เพิ่นว่าเด้ล่ะนะครับ เจ้าของรถเพิ่นเติมมา 600 เต็มถังคูรูเพิ่นว่า L3608 ครับ ยกเกียร์ไฮ 2 นะครับ เกียร์กระต่าย 2 รอบเครื่อง 2,000 ครับพี่น้อง 2,000 นะครับ มันก็อาจจะบ่หวือหวาส่ำ 40 ส่ำ 36 SP เนาะ รอบมันจะช้ากว่ากันอยู่นะครับ ผู้ใดเคยใช้น่าจะรู้ดีนะครับ ต่อมาครับเป็น L5108 นะครับ L5108 มีบ่นะครับ จริงๆ มันก็บ่มีดอกนะครับ <laughs> อันนี้ติดเทอร์โบครับ พี่น้องสิให้จักแรงม้านะครับ สำหรับ L5018 นะครับผม L5018 SP ครับ เป็น L5018 DT ครับพี่น้อง ต่อสติกเกอร์ SP ครับ เกียร์ไฮ 2 เดือน เทอร์โบ รอบเครื่องที่ 1,800 รอบครับ 1,800 รอบ ปัจจุบันคือผมเคยเห็นผมยื้อเบิ่งเข็มไมล์เพิ่นครับ เอา ค่ายต่อไป ยักษ์เขียวครับ โอ้ย เขียวอึมครึม เข้ากับหญ้าไปเลยนะครับ 5045D นะครับ 46 แรงม้านะครับ สามสูบไม่มีเทอร์โบนะครับ เบิ่งจากเกียร์นะครับ เกียร์ที่ใส่จะอยู่เกียร์ B1 นะครับ หรือว่าเกียร์ไฮ 1 นะครับ B1 หรือไฮ 1 รอบเครื่อง เดี๋ยวเบิ่งรอบเครื่อง รอบเครื่องที่ 1,500 ครับ 1,500 รอบนะครับ เสียงนี่อย่างนิ่มครับ 46 แรงม้า ไม่มีเทอร์โบนะครับ ยกล่องไปกลับได้ครับ จั่งว่ามานำกัน แต่ว่าจอห์นเดียร์จะได้เปรียบตรงที่ว่าหางหนักกว่าครับพี่น้อง ลงได้เลิก หญ้าจะกลบ สังเกตว่าหญ้าจะกลบดีกว่า 36 แล้วก็ L50 นะครับผม เนี่ย สังเกตเบิ่งหญ้าอยู่ข้างคลองมันครับ เนี่ย หญ้าอยู่ข้างคลองมันจะเกลี้ยงกว่ากันนะครับ จะเกลี้ยงกว่ากัน